ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กราบนมัสการท่านพระครูพิสารธรรมจารีนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ประธานสงฆ์วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ประธานมูลนิธิพระธรรมจาริกลอสแองเจลิส แล้วก็กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเถรานุเถระทุกรูปครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมพิธีเปิดป้ายวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ซึ่งเป็นพิธีอันเป็นมงคลยิ่งสำหรับชุมชนไทยที่เลื่อมใสศรัทธา และบำเพ็ญกุศลสร้างวัดแห่งนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น ผมขอแสดงความชื่นชมกับวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ที่ได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง และเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวไทยในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ส่งเสริมความเป็นไทยในด้านต่างๆ อาทิ การส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาไทย การร้องเพลงไทย การอนุรักษ์การแต่งกายชุดไทยเป็นต้น ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมความเข้มแข็ง และความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชุมชนไทยในสหรัฐอเมริกา อันเป็นนโยบายสำคัญในลำดับแรกๆ ของสถานกงสุลใหญ่ ณ นครลอสแองเจลิสเช่นเดียวกัน ในวาระที่จะมีการเปิดป้ายวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารในวันนี้ ในนามของสถานกงสุลใหญ่ ณ นครลอสแองเจลิส ผมขอแสดงมุทิตาสักการะ และร่วมอนุโมทนากับทุกท่านในโอกาสที่สำคัญนี้ด้วย กราบขอบพระคุณครับ กราบนมัสการครับ
สาธุ อนุโมทนาขอบคุณ